ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ มีทุเรียนเข้า1คัน วันที่29นะครับ เดี๋ยวลองมาดูเนื้อทุเรียนทวายนะครับช่วงทวายที่หาของกันยากๆดูว่าเนื้อมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมาดู
ไปดูนะคะทุกคนนี่เฮียต่ายจะพามาดูเนื้อทุเรียน
ช่วงนี้จะเป็นทวายนะครับของชุมพร มาดูสีเนื้อกัน
โอ้โห นี่นะคะ เนื้อทวายนะ
เปลือกมีหนามีบางนะครับทวายปกตินะครับรูปทรงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะแต่เนื้อก็ยังไปถือว่าไปได้นะครับร้านเปิด24นะครับวันนี้ของเข้า1คันลองมาดูกันได้นะครับที่ร้านทุเรียนเจ๊ฟิล์มตลาดฟิลเมืองเช่นเคยครับ
ค่ะ